ไม่ได้มานานเลยนะครับอูนี้ ลงไปดูกันหน่อย สวัสดีครับ เบาได้เบาครับ
ครับ
เบาเบาได้เบาได้ไหมครับ
มาจากไหนครับ
ก็มาจากข้างหลังไปข้างหน้าครับ
อ๋อ ไปทางไหนดีครับ
อ๋อมาทางนี้แหละ นายเจ้าของอูไม่อยู่ป่ะ
ไปใส่กระเช้าอยู่สตึก
เฮ้ยปิดปิดให้ก่อนปิดให้ก่อน ปิดเพลงให้ก่อน เอออีสานใต้ดั้มแต่งทำไรนี่
ทำที่ล้างจานครับ
โอ้
รถดำเสร็จแล้วครับเอ้ยรถเทรลเลอร์เสร็จแล้วครับคันหนึ่งเหลือคันนี้เปลี่ยน เลาะพื้นจะเปลี่ยนแผ่นพื้นใหม่นะครับ
โอ้
ลูกพี่ไม่อยู่ครับ
ไอ้แสงยังอยู่นี่ป่ะฮะ แสง ไม่ขับ10 ล้อแล้วป่ะ
เบื่อแล้วครับลูกพี่บอก
โอ้
เลาะพื้นปะ
ไอ้คันนี้เอามาทำอะไรนี่คันนี้ ฮะ
เปลี่ยนพื้นครับกับปะผุหัว
เปลี่ยนพื้น
ปะผุหัว
ปะผุหัว
ครับ
อันนี้รถลูกค้า
จาก แถวบัวเชษครับ
อ๋อลูกค้าให้มาทำให้เหรอ
ครับ FC ครับรถ
อ๋อ
FC
อู้ วิวใหม่ทั้งคันเลยนี่
ครับบิวทำสีด้วยครับ ฝั่งนั้นไปดูยังครับพี่
อะไร
ขึ้นดำขึ้นกระบะดำนะครับ
ที่ไหน
บ้านแม่แกไปดูยังครับ
อ๋อบ้านทางนู้นยังเลย วันนี้เลาะใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อู้
ปูแผ่นพื้นใหม่หมดเลยครับ
แล้วเหล็กนี้ยังอยู่
เนี่ยเหล็กผุหมดแล้วครับ
ไม่เหล็กนี้เปลี่ยนไหม
เหล็กเขา ไม่ครับลูกค้าให้เปลี่ยนแค่
อ๋อเปลี่ยนแค่พื้น
ใช่ครับ
แล้วก็ฝาข้าง
ครับ
ไม่ได้มานานเลยอูนี้ โอ้รับทำสีด้วยเหรอ
ครับ
แล้วใครเป็นคนทำสีให้นี่
ช่างเติ้งครับอยู่แถวบ้านนี่
ช่างตึ้ง
ครับรถเทรลเลอร์ช่างสีก็ทำ
ยังต่อดำอยู่เหรอ
ต่ออยู่ครับยังทำเหมือนเดิมครับ
อ๋อยังทำเหมือนเดิมอยู่ผมก็ไม่ได้มานานเลยนะ เออเว้ย โอ้แหมแสงหน่อย แสงมิสเตอร์แสง
จัดให้จัดให้
เออ เป็นไงได้มาอยู่กับเสียนะแสงฮะ
ช่วยงาน
มาช่วยงาน
ครับ
เออไปขับรถอยู่ที่ไหนนะ ที่ สระบุรีวะ
สระบุรี
10 ล้อ
ครับกิโล
นี่มาอยู่กับอาร์ตนานแล้วบ่
นี่เพิ่งมา
เพิ่งมา
ครับ รองาน ว่าจะย้ายมาแถวช่องจอม
ฮัลโหลครับ
เพราะว่าจะย้ายมาแถวช่องจอม
ครับ
เอ้ย
นี่ทำที่ล้างจานให้เขา
เดี๋ยวพี่ไปดูร็อกก่อน
ไม่อยากจะโม้หรอก
อันนี้หัวอะไรนี่ อันนี้เอามาทำอะไรหัวนี่
โน้
ฮะ
หัวฐานครับครับ
ฮะ อันนี้หัวมาจากไหนนี่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ฮะ
อันนี้หัวของคันนั้นครับ เอาเทไปแล้วแต่ยังไม่เผาฝนตกครับ
โอ้ลูกพี่โทรมาเหรอ
ใช่ ครับ หยุดแล้ว
หัวนี้มาทำอะไรหัวนี้
เทียบมันจุดไม่ติด
อ๋อเปลี่ยนเป็นหัวร็อกนี่นะ
ครับแต่มัน ช่างเมย์ต่อดำอยู่บ้าน ที่นั่นแหละ
โอ้นี่ร็อก
ใส่จงอางอะไรหมดแล้วครับ ขึ้นจงอางแล้วแบบขึ้นเสาขึ้นปูพื้นเสร็จแล้วแบบ
บางฝุ่นโหดๆเลยร็อก
มาอยู่นั่นแหละ ไม่รู้อ่ะผม ไม่ได้คุยเลย มาดูรถด้วย
คันนี้น่าจะไปงานวันที่25อยู่นะ
ดู
โอ้ทำสีอยู่
เห็นดูจะตาเหลกหมดแล้วไม่จะเคาะตาเลย ไม่ตรง
เขาต่ออยู่นี่หรือเปล่าต่อหรือว่า
เห็นเดินมาตรงนั้น
มาบิ้วสีใหม่วะ
ตรงนั้นแหละ
แต่เป็นเหล็กเก่าเนี่ย น่าจะเอามาทำสีใหม่
พอถึงไหนแล้วนี่ อยาก ปล่อยเป็ดนั้นมันอีกเพศนึงนะ
เจอกันงานวันที่25คันนี้ น่าจะทันอยู่ ไม่ อ่ะอู่ก็ยังทำอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้มานานเลย นี่ ใครอยากจะต่อดงต่อดำก็มาครับ นี่ มาทำอะไรหรอกคันนี้
ผมพูด ช่างที่มาปะผูเขาถามว่าลูกพี่ไปไหนบอกว่าไปเขาอยู่
โอ้
เจ้าของรถ
KR หรือเปล่านี่ ฮะ
แต่ผมบอกว่า ลูกพี่ไม่มีตังค์
น่าจะเป็น KR
ผมแค่บอกว่าซื้ออะไรนี้ซื้อเหล็กซื้ออะไรมา
อู้
พี่แตงก็อยู่
สภาพ
บอกซื้อเหล็กซื้ออะไรมาคันนี้หมด80,000กว่าเลยไม่มีทุนพี่ลูกพี่เลยวิ่งงานหางาน หาเงินหมุนต่อ ผมพูดงี้ พูดให้เขาคิดหน่อยนะ
โอ้เจอแม่หยัดนานเลยไม่ได้เจอไหนเมย์ไปไหน
ไหนนะ เมย์เขาอยู่บ้านเมียเขาเลยเนาะเมย์
ฮะ อ๋ออยู่บ้านเมียทำอะไรอยู่
อืม ทำไรเขาก็ซ่อมรถเกี่ยวมั้ง
ได้เจาะบาดาลไหม
โจะ โจะแหละ
นะ
อืม
ไปไหนครับนี่
ไปไล่นก
ไปไล่นก
อืมนู่น
จุดประทัดบ่
อืม จุดระเบิด จุดลูกระเบิด เห็นไหมตึง
ได้ยินอยู่นั่น
เออ
ให้ช่างเมย์ก่อน
เพิ่งมาบ่
ครับ มาจากนู้นลำดวน
ที่ล้างจาน
โอ้ไม่ได้หยุดได้หย่อนเนาะ
ครับ
ครึ่งชั่วโมงเอง
บ้านเริ่มต้น
ครับ ไปไล่นกไป รถไข่รถเสี่ยแม็กหรือเปล่า
ใจไม่ไหวแล้ว
เอ้ามีไมคโครเล็กด้วย
นี่พี่แซงพากินก๋วยเตี๋ยวเลย นี่พี่พุทธแกมา
อันนี้แมคโครใครนี่แมคโครมีบ่ เนี่ย
ครับ
ฮะ
รีวิวอ่ะผมก็บอกคันไอ้นั่นบอกลูกค้าโอเคครับมาลูกค้าให้มาเปลี่ยน
แมคโครเสี่ยมีหรือเปล่าคันนี้
คันสีครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็เลยแต่งเสร็จหมดแล้วแกก็เดินรีวิวอยู่คนเดียวเลย
เดินพูดคนเดียว
โอเคครับพี่ รีวิวเลยครับ ผมก็คุยไม่เป็นนะ
เออ คันนี้วันที่ 25ก็น่าจะมีการแสดง <laughs> โหดครับคันนี้โหดโหดโหดครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
เฮ้ยท่อนี่มันเท่ดีเนาะ
ครับ
ทรงกรวยนี่นะอยากได้อยู่นะ
ท้ายเสียบแม็กสเต็ปคอยกครับคันนี้
สเต็ปคอยกยังไง
คอยกเนี่ยครับมันไม่ใช่ตีกรวยคอหอนครับมันจะเป็นคอยก มันจะเป็นท่อ4 นิ้วขึ้นมาแล้วก็ท่อ2 นิ้วครึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เป็นคอยกครับไม่ต้องใช้กรวย
คอยก ไม่ต้องตีกรวย
ครับหอนเองเลย
อ๋อ
แต่ถ้าแล้วมันเป็นสูตรครับ
เป็นสูตร
บอกไม่ได้ครับ
โชว์ไม่ได้อีก
ใช่
หมกอีก
ต้องหมกครับ บางคนทำไงก็ทำไม่ดังครับ
เหรอ
ลูกพี่ผมทำดังเลย
นะ
ตอนแต่ก่อนทำไม่ดังครับหาสูตรตัวเองจน
เหรอ
ว้าวุ่นนะครับ
ว้าวุ่นเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือไม่ต้องตีกรวย
ครับทุกคันที่ไปงานบุญคอยกหมดเลยครับ
อ๋อ
ไปแก้ให้ทุกคันเลยครับ
คอยก
ครับไม่ได้ใช้กรวยครับ
เขาไม่ให้ดูเนาะมันสายหมกเหรอ
หมกครับทุกคันครับ
ฟังได้ไหมสตาร์ทติดไหมนี่เสี่ยแม็กเอากุญแจไปไหม
ไม่รู้ว่าเสี่ยแม็กเอาไปไหมครับ
เอา
ประตูแต่งครับ
<laughs> เขาเอากุญแจไปมั้งเขาล็อกเด้
เป็นประตูแต่งต้องเปิดดูตรงนี้ครับ
เสี่ยแม็กเอากุญแจไปอู้เป็นยกยังไงวะเราก็ไม่รู้นะ
ใช่เสี่ยแม็กเอากุญแจไปแล้ว
คอยกก่อน
ครับ คอยก เดี๋ยวยกหัวให้ดูก็ได้
เฮ้ย โชว์ได้เหรอ
โชว์ได้ครับ แต่มันแค่ข้างในปรับองศายังไงให้มันโหนครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้เชื่อมหมดแล้วครับ
เออไหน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 เปิดดูสิ ยกได้ไหม ติดอะไรไหม เฮ้ย เดี๋ยวมีคนเอาไปเลียนแบบอีก ว้าวุ่นยุ่งวุ่นวายแล้วนี่ คอยก หาไม้แทงใช่ไหมนั่น
ใช่ครับ
<laughs> นีโน่ อ๋อมีต่อดำอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ใช่ครับทำอยู่สองบ้านครับ
อ๋อ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ครับ
เต็มเกินครับ
อยากเห็นเหมือนกันคอยก อันนี้ขโมยดูเลยเนี่ย เจ้าของไม่รู้หรอก โดนอะไรไหมเนี่ย โดนไหมโดนไหม
ไหมพี่
ฮะ
ติดไหมครับ
เฮ้ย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 โดนโดนโดน
อ่ะ ให้ดูแค่นี้แหละพี่
อ้าว
นี่ครับ
คอยกไหน
นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ นี่คอยกครับ มันจะเป็นยกออกมาฝั่งนี้ครับ ไม่ต้องใช้กรวยครับ
ว้าคันนี้ TD07 ใช่ไหมนี่
ครับ 7E ครับ
7E โอ้คันนี้โหด
ครับ
โหดจริง
แมปบายช้างช้าง
อืมเอา
ช้าง
โอเค โอเค วางเลย เดี๋ยว 25 น่าจะเห็นพลัง 7E คันนี้แหละ <laughs> ไปศรีสะเกษก็จัดมาแล้ว น่าจะไปกับเสี่ยอันใช่ไหมเสี่ยแม็กเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ก็เจออยู่ไปที่นู่นก็เจอกันอยู่
ครับ งานบุญก็เห็นอยู่ครับ
เออ
ทีเด็ดอีสานใต้ครับ
ทีเด็ด โอ้ ฝนตก น่าจะไปติดกระเช้าให้เขาหรือเปล่า
ใช่ครับ ไปติดกระเช้าอยู่ที่ตึกนะครับ
ตึกนู่นนะ
ใช่ครับ
อ่ะประมาณนี้ ทำงานไป ทำงานไป
ว่างครับ รอลูกพี่เลยทำหาตังค์ซื้อเบียร์
อ๋อ ลูกพี่
หาตังค่าเบียร์ก่อน
หาตังค่าเบียร์
ครับ
อันนี้ทำให้ใครนี่ เขามาจ้างเหรอ
ทำให้ญาติของพี่อันนี่เลยครับที่แกเปิดร้านค้าอยู่ตรง
อ๋อ อ๋อ นี่เขามาจ้าง
ครับ
เอาค่าเบียร์
ใช่ครับเขาให้มาทำตลอดเลยครับ เดี๋ยวทำที่ใส่ไม้กวาดเดี๋ยวก็ทำ
อ๋อ นี่ช่างอะไรชื่ออะไรช่างนี่
ชื่อคิมมี่ครับ
คิมมี่ โอ้ลูกครึ่งบ่
วงในรู้กัน ลูกครึ่งครับครึ่งบกครึ่งน้ำครับ
อ๋อครึ่งบกครึ่งน้ำ เออเอาจัดไป ทำไปทำไป
ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปดูร็อกอีกก่อนไอ้นี่ร็อกใครนี่ร็อกเนี่ย
ครับ
มานี่มานี่ร็อกใครนี่
อันนี้น่าจะอยู่แถว บ้านแถวลำดวนแถวนี้แหละแต่ถ้าร็อกกี้นี่ของตำรวจทางหลวงแถวส้มปล่อยครับลูกค้า
บ่ นี่นะ
FC เหมือนกันครับครับให้มา ปูพื้นใหม่ครับแล้วก็
เอาไม่ใช่รถของมังกรทรัพย์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ครับของตำรวจทางหลวงครับ
ของตำรวจทางหลวงอีก
ครับ แอบเมียแต่งครับ
แอบเมียแต่ง
โดน พวกเพื่อนๆยุให้แต่งครับคันนี้
อ๋อก็ดูอ่ะเออตำรวจทางหลวงยังใส่เลยดูอ่ะ
เขาไม่ให้ใส่นะครับตอนแรก
อ๋อ
แต่พวกผมพากันยุให้ใส่เฉยใช่ครับเขาตอนแรกเขาบอกไม่อยากใส่ครับ
อ๋อพายุให้ใส่ อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวมันแต่งเยอะเกิน
อ๋อเขามีแมคโครด้วยเหรอหรือว่ารถเกี่ยว
ใช่ครับ
เขามีรถเกี่ยวใช่ไหม
เขาเอา ครับขึ้นรถเกี่ยว
อ๋อขึ้นรถเกี่ยว
เขาจะเอาก่อนหน้าเกี่ยวข้าว
อู้หล่อมาก แล้วนาซาได้ใส่ไหมหรือว่าใส่แค่นี้
ไหนครับ
เนี่ยพวกนาซาได้ใส่ไหม
เขาให้ใส่แค่นี้ครับงบเขามีแค่นี้ครับ โดนเมียด่าด้วยครับ
โดนเมียด่าอีก
โดนแอบแต่งเยอะเกินครับ
อ๋อนี่มาทำสีด้วยเหรอ
ครับรอมาช่างลายมาทำอีกครับอันนี้ สีหัวนี่ช่างแถวบ้านเนี่ยครับ
อ๋อคันนี้คือเอามาทำสีใหม่หรือยังไง
ทำสีใหม่ด้วยครับจัดทรงพวกกันชนแปลงกันชนใส่กันชนนี่ครับแล้วก็ขึ้นดาวไฟ
กระชนเดก้าด้วยนี่
ครับ แล้วก็ทำสีหัวทำสีหาง
อ๋อเป็นรถบิ้วใช่ไหมนี่
ครับมาบิ้วใหม่ทั้งคันเลยครับ
โอเคโอเค เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคันนี้จะไปงานบุญไหมคันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอดูว่า
ไม่รู้เหรอ
เสียอันแกจะเอาไปไหม
เออเอาไปเลยขนแมคโครไปเนาะ
งานบุญ25นี่บ่ครับ
ใช่ใช่เจอกันใหม่ไปแล้วช่าง
จัดไปครับครับผมขอบคุณครับ
กิมมี่ช่างกิมมี่ กิมมี่กิมมี่กิมมี่
สนใจติดต่อขึ้นกระบะดำ สอบถามลูกพี่ผมได้เลยครับอีสานใต้ดั้มแต่งครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ชายอูช่างงานครับ
โอเคโอเค
จัดส่ง